ปลูก อะไรอยู่หรือคนงาม Dr. Gon เขาถามคนงามปลูกต้นอะไร ทุเรียนมังคุด ละมุดหรือว่าลำไย อยากให้เธอสบายมีกำไรอยู่ดีกินดี
วันนี้ จะพาชม ผักกูด ที่ ชมรมศูนย์วิจัยการเรียนรู้ และทดลองผลิตภัณฑ์การเกษตรนะคะ ผักกูดมีประโยชน์มากค่ะ ซึ่ง สามารถจะช่วยให้ร่างกายเราแข็งแรงแล้วยัง เป็นยารักษาโรคความดันโลหิตสูง เลือดจางและบำรุงสายตาด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่าจะเป็นแค่ผัก อร่อยอร่อยอย่างเดียวนะคะ การปลูกผักกูด ปลูกง่ายๆค่ะ หลังจากที่เราได้ปลูกมาแล้วและดูแลด้วย RD2551 มาตลอด ทั้ง ฉีดพ่นที่กอนะคะที่กอของผักกูด เราต้องการให้ยอดใหญ่ แข็งแรงไม่หักง่ายเราฉีดพ่นไปเลยค่ะ ที่กอนะคะที่กอของผักกูดนี่ค่ะ จะเห็นว่ายอดอวบ อ้วน ใหญ่ ซึ่ง เป็นพืชเศรษฐกิจชนิดหนึ่ง ผักกูดสามารถหาซื้อได้ตามท้องตลาดแต่จะมีช่วงระยะเวลาที่เราจะ ได้รับประทานนะคะเพราะว่าผักกูดจะชอบขึ้นในที่ชื้นแฉะแถวแถวน้ำตกหรือภายในสวน นะคะ ชอบขึ้นในที่ชื้นแฉะค่ะ วันนี้เราจะ ตัดยอดของผักกูด เอาไป ปรุงอาหารนะคะหลังจากที่เราได้ดูแลตกแต่งใบตกแต่งกอเสร็จแล้ว เราจะทำการนำมารับประทานอาหาร เอามาปรุงแล้วค่ะปรุงเป็นอาหาร สำคัญในเย็นนี้นะคะ เย็นนี้เราจะมีเมนู สำคัญค่ะคือต้มกะทิผักกูด เด็ดที่ยอดเลยค่ะ นี่ค่ะเห็นไหมคะ อวบใหญ่ ซึ่ง เป็นผักกูดที่เราดูแลด้วย RD2551 นะคะผลิตภัณฑ์ชั้นดีชั้นเยี่ยมไม่มีสารเคมี เจริญเติบโตเร็ว ไม่มีสารพิษตกค้างด้วยค่ะ การดูแลง่ายๆนะคะ ได้รับประทานแล้วค่ะ เดี๋ยวยอดก็จะแตกขึ้นมาใหม่ เพราะเราจะฉีดพ่น อยู่ประจำนะคะด้วย อัตราส่วน 2 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตรฉีดพ่นที่ดินฉีดพ่นที่ กออันนี้แตกใหม่แล้วค่ะ ใหญ่นะคะยอดใหญ่นี่ค่ะนี่ค่ะ ฉีดพ่นที่ดินฉีดพ่นที่ใบ นะคะฉีดพ่น ที่ลำต้นเพื่อป้องกันแมลง บางท่านอาจจะปลูกผักกูดแล้วไม่ได้ รับประทานนะคะเพราะว่าแมลงรบกวน ใบจะไม่สวยยอดจะไม่ใหญ่แต่ RD2551 ของเรา สามารถ สร้างภูมิคุ้มกันให้กับต้นผักกูดของเราได้นะคะ เดี๋ยวเย็นนี้เราจะมีเมนูต้มกะทิผักกูดค่ะ
1 0
สำหรับ เย็นนี้นะคะจะมีเมนูอาหาร ที่เราจะทำรับประทานกันนะคะมี เมนูที่1ต้มกะทิผักกูด นะคะ เมนูที่2คือ ผัดแตงกวา ใส่ไข่ แตงกวาญี่ปุ่นที่เราใช้ RD2551 ดูแลนะคะ นี่ค่ะ ได้แล้วเมนูอาหารของเราเย็นนี้
1 0
ค่ะหลังจากที่เมื่อเช้านี้เราได้เก็บ ผักกูด
ค่ะ
นะ
ค่ะอย่างอ้วนเลย
แล้วเราก็เตรียม
เตรียม
มาทำอะไรเอ่ย
ต้มกะทิไงคะ
นั่น
เออ
ไหนกะทิเราอยู่ไหนคะ
กะทิเราอยู่นี่ค่ะ
ค่ะ
อ้าวทดลองเลย
ต้มกะทินะคะอันนี้คือเมนูอาหาร
ค่ะ ค่ะ
มี ผักกูดต้มกะทิ
ค่ะ
แล้วก็อันนี้
แตงกวาญี่ปุ่น
อันนี้เรายังไม่ได้ปอกเปลือก
ค่ะ อันนี้ปอกแล้วใช่ไหมเออ
ค่ะน่า ค่ะ ต้มกะทิกันเลย
อ้าว
ใส่ผักกูดลงไป
ตะหลิวตะหลิว อันนี้ก็พอกะทิเดือดนะคะ เราก็เอาหยิบผักใส่ได้เลยค่ะ ใส่เสร็จแล้วเราก็
โอ้น่ากินจังเลย
คน คนอย่างนี้นะคะ
โอ้คงหวานอร่อยเนาะ
ค่ะ กรอบค่ะ เพราะว่าเด็ดสดๆจากต้นเลยค่ะ เพราะว่าเราปลูกเอง
เด็ดจากต้น
นี่แหละผลิตผลของ RD2551 นี่แหละ งาม
โอ้โห
หวานกรอบ
อันนี้เราเอานำมาต้มกะทิค่ะเมนูอื่นก็มีนะคะ
ค่ะ
ใช้ยำก็ได้
ยำก็ได้ ฉาบน้ำมันก็ได้ หรือจะลวก
อ่ะ
ก็ได้ค่ะ แล้วแต่
หอมหอมกะทิ
หอมกะทิ
<laughs> หอมหอม
<laughs> หิวข้าวเลยไหมคะ
หิวค่ะ
<laughs>
<laughs> หอมกะทิ
ค่ะ
นี่ไงได้แล้วกะทิเราแล้วก็เรามีน้ำพริก
ค่ะ
ปลาย่างหรือน้ำพริกกะปิก็ได้ แต่วันนี้เราเป็นน้ำพริกปลาย่างนะคะ เป็นน้ำพริกปลาย่าง หอมกลุ่นเชียวนะฮะ อุ้ยเสร็จแล้วแป๊บเดียวเอง
เสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้ว หลังจากเสร็จแล้วเราก็ใส่จานได้เลย
นี่ค่ะ สวยเชียว ผักกูด เป็นผักที่เป็นพืชเศรษฐกิจนะคะ
ค่ะ
โลละ100ขึ้นไปเชียวนะ
อันนี้ปลูกก็ไม่ยาก
ไม่กี่ต้นเอง
ปลูกก็ไม่ยากใช่ไหมคะ
ค่ะ
น้องแดง
ปลูกง่ายๆ
ปลูกง่ายๆ แล้วก็ปลูกไว้ทานเองที่บ้านก็ได้เนาะ พูดถึงน่ะ
นี่ไง
ค่ะ
น่ากินจังเลยนะคะน่ารับประทานมากๆเสร็จแล้วเราจะ
ค่ะ
ผัด นะคะผัดแตงกวาญี่ปุ่น
ค่ะ ค่ะ
หลังจากที่ เด็ดมาจากต้นแล้วแล้วมา ปอกเปลือก
ค่ะ
แล้วหั่นเป็นชิ้น
หั่นเป็นชิ้น
ค่ะเราก็จะผัดใส่ไข่
อื
นะฮะ
ม
ผัดใส่ไข่ใส่เครื่องปรุง
ค่ะ
นะ
ค่ะ
ไปเดี๋ยวเราผัดกันเลย
น้ำมัน
อีกเมนูหนึ่ง
ค่ะ
คือผัด
ผัดแตงญี่ปุ่นใส่ไข่
ค่ะ
<laughs> เอาเลย
น้ำมันเลยนะคะ
ค่ะ น้องแดงใส่
น้ำมัน
เดี๋ยวนะคะ
นะคะมันจะประกอบไปด้วยน้ำมันนะคะน้ำมันพืช
ค่ะ
กระเทียม
ค่ะ
เครื่องปรุง แตงกวาญี่ปุ่น แล้วก็ไข่ พร้อมค่ะ
เดี๋ยวรอให้กระทะพอร้อนปุ๊บ เราก็เตรียมใส่ไปเลย จะใส่ซีอิ๊วพริกทำอะไร เสร็จแล้วเราก็ใส่กระเทียมลงไป พอเราผัดกระเทียมหอมเราก็เอาแตงกวาใส่ได้เลยค่ะ
มาแล้วค่ะแตงกวาญี่ปุ่น
ใส่ได้เลยปึ๊บ
หอม หอมหอมหอม เครื่องปรุงค่ะ
เครื่องปรุงก็จะมีน้ำมันหอยนิดนึงใส่ลงไป
ตามด้วย
ซีอิ๊วขาว แล้วก็ใส่ไข่ลงไป
หอมจังเลย จะเห็นว่าเนื้อแตงนี่แน่นนะคะ
ค่ะ
คงจะ
หวานกรอบ
รสหวานอร่อย
ค่ะ
เมนู ที่เด็ดเย็นนี้นะคะเหมือนเมื่อเช้าที่ได้พูดไป
ค่ะ
อันนี้มื้อเย็นแล้วค่ะอาหารมื้อเย็นนะคะ กับข้าวมื้อเย็นของเรา อ้าวเดี๋ยวเรายังมีอีกอย่างหนึ่ง เดี๋ยวเอามาร่วมด้วย
แตง
หอมชื่นใจ อันนี้อีกอย่างหนึ่ง เมนูเด็ดเย็นนี้
น้ำพริกอะไรน้ำพริกมันมีใช่ไหม
โอ้ย ค่ะกับข้าวแบบไทยๆพื้นบ้านนะคะมียำปลาทู มีตะไคร้
ค่ะ
มีหอม
ค่ะ
มีกระเทียม
มีสะระแหน่
แล้วก็มีพริก
ค่ะพริกขี้หนู
ขี้หนู ล้วนแต่เป็นสมุนไพรทั้งนั้น
อาหารสุขภาพ
อาหารสุขภาพค่ะแล้วผักกูดนี่คือแก้
ค่ะ
ความดันได้ด้วย
ค่ะ
โลหิตจางก็ได้
ค่ะ
บำรุงสายตาด้วย
ค่ะ
นะ
ค่ะ
อาหารมื้อนี้เป็นมื้อพิเศษ
ค่ะ
มีน้ำพริกด้วยค่ะ
<laughs> น้ำพริก
น้ำพริก แล้วก็มีไข่นะคะ
ค่ะ
มีไข่มีแตงกวาญี่ปุ่นมีกระเทียม
อ่า
น่ารับประทานไหมคะ
ลองชิมดูสิคะลองชิมดูสิคะ
ไหนลองชิมผักกูดของเราสิ
ลอง ทดลองชิม
น้ำพริก
อ่า น้ำพริกตาแดงใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่ค่ะ
จะทานกับน้ำพริกปลาทูก็ได้นะคะ แล้วแต่
สะดวกนะคะ
ท่านผู้ชมจะชอบนะคะน้ำพริก
จ้ะ
แต่อันนี้จะทานหวานกรอบ
น่ารับประทานมากพี่แอดเอาส้อมมาเลย
อ่า
มาชิมพร้อมกันมา
อร่อย
มันต้องมือนะคะ ใช้ส้อมไม่อร่อยละ มือค่ะมือพื้นบ้านนะคะ นี่คือผักกูดของเรานะคะมือใช้มือเลยละพื้นบ้านเลย กินแบบชนบทเราเนาะ
ใช่
เดี๋ยวลองชิมก่อน
เป็นยังไงคะ
กรอบ หวานนะคะ
ค่ะ
ผักกูดลองชิมเลย
มือเลยนะคะ
ค่ะมือเลยค่ะ
อันนี้ไทยแท้เลย
กรอบจริงๆด้วย
อืม อืม
ผักกูดเนี่ย มีรสชาติที่หวานนะฮะ
ค่ะค่ะ
กินเล่นๆได้เลย
อืมจึ๊บ
จิ้มเลยละ
อืมอืม อืม อืมหวานกรอบอร่อย
แตงแตง
แดง
แตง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 กวาญี่ปุ่นชิม
อืม อืม
อือหือ
เป็นไงคะกรอบ
หวานหวาน
ใช่ไหม
อือหือ อร่อยค่ะ ยังไง
เรื่อง
<laughs> เยี่ยมค่ะเยี่ยมเยี่ยม เห็นไหมคะว่า RD2551 ของเรา เพื่อสุขภาพจริงๆ
ค่ะ
พืชผักสวนครัวนะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้าปลูกผักพืชผักสวนครัวครั้งใด อย่าลืมนึกถึง
RD 2551ค่ะ
RD2551 นะคะ
แล้วจะไม่ผิดหวัง
ค่ะ
ปลอดภัย แล้วก็ปลอดสาร
ใช่ ไม่มีสารตกค้างนะคะ
ไม่มีค่ะ
ค่ะ
สามารถล้างแล้วเอามา รับประทานได้เลย
ค่ะแต่อันนี้เราไม่ต้องอะไรเลยนะคะ
ค่ะ
ไม่ต้องกลัวสารพิษเพราะ เราปลูกเอง
ค่ะ
ดูแลเอง นะคะ
ค่ะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆอยากจะปลูกก็อย่าลืมนึกถึง RD นะคะ ช่วยเพื่อนๆได้ ทุกอย่างเลยค่ะ นะ
ค่ะ
ทั้งดอกไม้พืชผักสวนครัวได้ทุกอย่างเลย
สำหรับวันนี้เมนูเด็ดของเราก็ เรียบร้อยดีนะคะ อร่อย ผักกูดหวานกรอบ แตงกวาญี่ปุ่น
เนื้อแน่น หวานค่ะ กรอบอร่อย อยากให้ลองชิมดูจริงๆเลย อันนี้ปลูกเองนะคะเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ปลูก อะไรอยู่หรือคนงาม Dr. Gon เขาถาม คนงามปลูกต้นอะไร ทุเรียนมังคุด ละมุดหรือว่าลำไย อยากให้เธอสบายมีกำไรอยู่ดีกินดี